สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทันจังนำโอปากแปร หลังจากเมื่อเช้าลงคลิปไป หลอกให้ผมมาดูปลา พอตอนบ่ายมา ว่าทำไมไม่หว่านปลาให้ผมกิน สุดท้ายทนผมบ่นไม่ได้นะครับ พ่อตาผม แบกแหนำหน้าไปเลย <laughs> ไปดูปลาครับ บ่อเมื่อเช้านะครับ ว่าจะได้ปลาไหม ฝนก็กำลังตกเลย บรรยากาศกำลังดี เมื่อเช้าหลอกเราให้มาดู เรานึกว่าจะพาเรามาเอาตั้งแต่เมื่อเช้าแหละ มีปลานิลอย่างเดียวเนี่ยพ่อเนี่ย นี่บ่เนี่ย มีปลานิลอย่างเดียว
ปลานี่ก็มี ปลาค่อมันขึ้นมาจังได๋แหละ ลูกมัน มันน้ำบ่ มันได้ปิดท่อ มันลงมาไว้ ปลาเก่าบ่จัก ปลาธรรมชาตินี่
น้ำไม่เยอะนะปีเนี้ยเนาะ โอ้ แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นป่าข้าวเนาะ ตาทำมันไปแล้ว
มันไปแล้ว
เอาหัวอาหารล่อก่อน ต้องรอปลาก่อน เอาถุงขาดนะพ่อ
โอ้ย มันนี่ กองอีหลีเลยบ่
กองเอเล่เลย นี่นะถุงอะ นี่วางบนหลังถังนะ
เก่าอยู่ ม่วง
แต่หัวหารขาด ถุงหัวหารขาดครับ หาที่ใส่ถุงหัวหารก่อน แตนตอดนะ กลมๆเงยๆนะแตนตอดนะ ปลา ถุงก็หาถุงไม่ได้อยู่ในป่า เดี๋ยวผมช่วยแกหาถุงก่อนนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้กันครับ สวัสดีครับ